ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็ วันพุธที่ 30 ของเดือนกรกฎาคม ซึ่งตรงกับขึ้น5ค่ำเดือน 9 ปีมะเสง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้ เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจาก เคหสถานหรือว่าอาคารบ้านช่อง เราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราออกไปในยามที่ดีก็จะเป็นสิริมงคล กับตัวของเรา ในวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหรือว่าไปหางานทำ ออกนอกบ้านก็จะมีโชคมีลาภ แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปมงคลสำหรับวันนั้น เราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น การที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ควรจะต้อง ดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันวันนี้ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่เป็นมงคลเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านในวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวติดตนวันนี้คือสีขาวสีขาวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ สำหรับในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน งานที่ท่านทำนั้นจะมีงานใหม่ๆเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆวันนี้ท่านจะต้องทำเหน็ดเหนื่อยหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือท่านและมีคนให้กำลังใจท่านในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเงินวันนี้จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆมีทั้งรายรับและก็รายจ่ายเพราะฉะนั้นวันนี้จะไม่เดือดร้อนท่านก็จะมีเงินจ่ายอยู่เรื่อยๆมีทั้งรายรับรายจ่ายคละเคล้าปะปนกันในวันนี้ในเรื่องของคนรักระวังวันนี้อาจจะมีการจู้จี้หงุดหงิด ในช่วงของตอนเช้าๆหรือในช่วงของตอนบ่ายๆอีกครั้ง ในช่วงของวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมา เรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้ติดเนื้อติดตัวติดตนจะมีโชคมีลาภนั่นก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้ ในวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภวันนี้ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่าน ในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ในเรื่องการงานนั้นจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆหยิบจับอะไรวันนี้มักจะได้เป็นเงินเป็นทองการเงินเรียกว่าจะไม่เดือดร้อนท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอในวันนี้คนรักคนใคร่วันนี้ระวังช่วงของตอนสายๆไปหาตอนบ่ายๆอาจจะมีการเข้าใจผิดอะไรซึ่งกันและกันและจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้ในช่วงของวันนี้ให้ท่านใจเย็นๆไว้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็ตามที่บอกให้ท่านระวัง ในเรื่องของอารมณ์และในเรื่องของการพูดการจานี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกัน ในวันนี้ในเรื่องของสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีเหลืองสีเหลืองจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ ท่านจะเหน็ดเหนื่อยท่านจะต้องออกเดินทางบ่อยครั้งเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานในวันนี้ถึงจะเหนื่อยหน่อยแต่ท่านก็ได้คุ้มค่าการงานก็มีความสำเร็จ ในเรื่องของเงินทองก็จะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เรื่อยๆมีทั้งรายรับและก็รายจ่ายในช่วงของวันนี้คนรักคนใคร่ก็โอเค เอาอกเอาใจดีวันนี้ทำอะไรช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียว สีเขียวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ในเรื่องของการงานท่านจะลงทุนอะไรจะเหมาะอย่างยิ่งวันนี้ จะลงทุนอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่ายเรียกว่าในเรื่องของการเงินวันนี้ท่านจะไม่เดือดร้อน ในเรื่องของความรักความใคร่วันนี้ถ้าหากว่าท่านเจอ คนรักกันหรือว่าคนรักใหม่ๆในช่วงของวันนี้ก็รู้สึกว่าจะมีของขวัญของฝากมาให้กันและกันจะทำให้ความรักนั้นสดชื่นยั่งยืนนาน นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวติดตนวันนี้คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้ในวันนี้ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภวันนี้คือสีน้ำตาลสีน้ำตาลจะเป็นสีที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการงานเหมาะกับการค้าขายอย่างมากท่านจะลงทุน การค้าขายวันนี้ท่านจะมีโชคมีลาภอยู่ด้วย ท่านจะหยิบจับอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทอง ในช่วงนี้ในเรื่องของ การงานดีการเงินก็มีตามมาในช่วงนี้ถือว่าเงินทองนั้นมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอเรียกว่าไม่ขาดมือคนรักคนใกล้ในวันนี้ถึงจะจู้จี้สักหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่เราอย่าอารมณ์ร้อนให้ท่านใจเย็นๆไว้ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีเขียวสีเขียวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ในเรื่องของการงานหรือว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภวันนี้ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะมีโชคมีลาภและในเรื่องของการงานวันนี้จะมีงานใหม่ๆเข้ามาท่านก็รับรองว่าท่านทำได้ท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าขยันทำงานเงินทองก็จะมีหลั่งไหลเข้ามาท่านอีกด้วยจะเป็นที่รักใคร่ของเจ้านายนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ การงานระวังวันนี้ท่านระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการงานอาจจะมีการชิงดีชิงเด่นชิงไหวชิงพริบกันจะทำให้ท่านนั้นต้องเดือดร้อนได้ในช่วงของวันนี้ให้ท่านระวังในเรื่องของการงาน งานบางสิ่งบางอย่างนั้นจะเป็นงานใหม่ๆเข้ามาท่านในช่วงของวันนี้การเงินก็รู้สึกว่าดีจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆเรียกว่าในเรื่องของการเงินนั้นท่านมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอในช่วงนี้คนรักคนใกล้ก็เอาอกเอาใจทำอะไรก็ให้คำปรึกษาหารือกันได้ในช่วงของวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังดวงประจำวันของท่านจนครบ7วันในวันนี้ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี